สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงวันไหนบ้าง ทั้งในศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับ แล้วก็โหราศาสตร์จีนนะครับ แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะครับ โดยมหาภาคนะครับ ดวงการดูดวงชะตาเป็นวงกว้าง นะ แต่ที่สำคัญเลยคือคุณต้องเอาดวงชะตาคุณมาดูนะครับ ว่าดวงใครดวงมันถือว่าเป็นสำคัญ เพราะพื้นดวงของของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยในเดือนนี้จะมีจังหวะนะครับ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาช่วงไหนบ้าง นะครับ มาพูดถึงในช่วงแรกๆก่อน นะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ ก็เอาพูดในเดือนอ่ะกรกฎาคม นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนาแล้วเข้าสู่กรกฎาคม คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ มีเกณฑ์การพูดคุยกันในเดือนนี้นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็จังหวะอิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศีนะครับ ก็จะมีดาวพระศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันที่สองกรกฎาคมหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ศุกร์นี้ย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นเกษตรนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ย สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปด เวลาตีสามสิบสี่สิบแปดนาที นะครับ ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ตำแหน่งก็เป็นมหาจักร นะครับ ตามมาด้วยดาวพระเกตย้ายวันที่ สิบเก้ากรกฎาคมหกแปด นะ เวลา หกโมงสี่สิบหกนาที นะครับ เกตนี้ก็ย้ายไปไหน ย้ายไปอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับ ในดวงชะตา ประมาณสองเดือน ต่อมาก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยก็จะพัก พุธก็จะพักกลับถอยหลัง แต่การพักกลับถอยหลัง ก็เป็นเกษตร ก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ วันที่สิบ เก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ด นาที นะต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ ศุกร์เสิร์ชเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับในดวงชะตาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด นะเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที นะครับถือว่าเป็นจุลจักรจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับต่อมาก็คือดาวพระอังคาร อังคารจะย้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สองทุ่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบหก นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศี กันย์นะครับตำแหน่งเป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีนะในดวงชะตานะครับอันนี้คือการโคจรของดวงดาวในเดือนกรกฎาคม นะครับแต่ช่วงต้นๆเนี่ยนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัด ว่าดวงชะตาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมคุณต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับถ้าจากดาวอังคารวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ต้องระมัดระวังทั้งสิบสองราศีคุณจะส่งผลในเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นหลังวันที่หกไปแล้วดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับและอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระราหูพระราหูจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขยับเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูส่งผลในทิศทางที่ดีปลดล็อกคลายล็อก สิ่งใดที่ติดขัดมีอุปสรรคทุกอย่างจะราบรื่นตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไป ชีวิตทั้งสิบสองราศีให้คุณสังเกตเอา ว่าวันที่หก วันที่เจ็ดไปแล้ว ไม่พอตามดวงชะตาจีนนะครับตั้งแต่เข้าวันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นไปเข้าสู่กุ้ยบี่ นะครับเดือนแพะในเดือนนี้เป็นเดือนแพะนะตามดวงจีน นะครับเป็นธาตุน้ำกุ่ยนะแล้วเดือนนี้จะดีสำหรับคนที่เกิดเป็นวันโบโง่นะครับอันนี้ก็จะดีมากสำหรับในดวงชะตาของคุณ นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนแพะ นะครับมะแม่กับมะเมียเนี่ยจะได้คู่ชีวิตที่มีความสุขคนเกิดปีมะแม่กับปีเถาะนะครับช่วยทักท้วงช่วยเหลือควบคุมให้ได้ดีคนเกิดปีมะแม่กับปีกุลเนี่ยจะได้รับการเกื้อหนุนนะครับการเงินก็คล่องตัวดีขึ้น คนเกิดมะแม่กับฉลูเนี่ยจะมีปัญหาด้านการเงินเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการเงินทองอาจจะรั่วไหลได้ นะครับก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับทิศที่ห้ามทุบขุดเจาะเลยก็คือทางทางทิศตะวันตกนะครับ ห้ามทุบขุดเจาะนะไม่งั้นจะส่งผลกระทบนะครับความเสียหายกับลูกสาวคนเล็กได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตานะแต่ดูจากในเดือนนี้นะครับตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยดาวซีเล็กเนี่ยนะครับเข้าสู่ทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นบ้านใครมีลูกชายคนโต ให้คุณจับตาให้ดีลูกชายคนโตจะมีเสน่ห์มาก มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟน มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ อันนี้ต่อมาเลยนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาประจำในเดือนนี้ อิทธิพลของดวงดาวโยกย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะ ดวงชะตาของคุณก็มีโอกาสได้กินเงินสดๆนะ เออ ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ย ดวงชะตาคุณเนี่ย อิทธิพลดวงดาวดวงแรกซึ่งโยกย้ายก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์เสริฐเนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจริญภพความรัก และวีนาศ เสริฐวันที่สองกรกฎาคมหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเนี่ย ศุกร์เป็นเกษตรเป็นพินทุบาทร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ในเรื่องความรักหรือคู่สัญญาเจรจาต่างๆนะครับ และดวงชะตาคุณในเรื่องของความรักก็จะมีความสุขดีกับคนรักคู่ครองของคุณ ก็พยายามอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุด คู่เป็นเกษตรหมายถึงคู่ครองเจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง วินาศความเสียหายก็จะมีเข้ามาด้วยอย่างไม่คาดฝัน นะครับ คนโสดคุณก็มีโอกาสได้พบคู่ อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะ หรือความเสียหายนำพาไม่พบเจอก็ได้ นะครับ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ เอ่อ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาในชาวราศี พิจิกเนี่ย อาทิตย์ย้าย สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลาตีสามสิบ แปดนาที นะครับ เข้าสู่ภพสุภะ ภพสุภะอย่างที่บอกเนี่ยก็คือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา เพราะฉะนั้นการงานสำเร็จครับ และเป็นมหาจักรคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นมหาจักรเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานแต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างดี ในเดือนนี้ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป เหนื่อยแล้วดีนะครับ ก็ขอให้อดทนทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระเกต ในดวงชะตาดาวเกตจะย้ายราศีวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา หกโมงสี่สิบหก นาที เกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ดวงชะตาคุณอารมณ์และความรู้สึกก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งปีกวิโวกวิโวกวิโวงเหวง นะ เข้าถึงทางธรรมสวดมนต์ไหว้พระ ปงธรรมะข่มใจถือว่าดี นะครับ และดวงชะตาคุณจำไว้สิ่งที่ต้องระวังคือ ไม่ควรไปทำอะไรซึ่งเสี่ยงเสี่ยง ไป adventure ไปฉี่ท้ายเรือเงี้ยไม่ได้ ต้องระมัดระวังนะครับ ในดวงชะตาคุณ นะ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ นะครับปั๊บ <coughs> ดาวพุธ พุธเนี่ยพักวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดเวลาหกโมง หกแปดเวลาเก้าโมงห้าสิบเอ็ด พุธพักกลับเข้า มรณะแต่ก็เป็นเกษตรเอ้า ดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูด นะครับโน่นนี่นั่นเอกสารสัญญาตกหล่นเสียหายไม่ครบ ต้องรอบคอบเรื่องเอกสาร โชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้ก็ไม่ต้องเสี่ยงโชคลาภมากนะ ของชาวราศีพิจิก แต่ถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชค ก็พอประมาณและเสี่ยงโชคอย่างลับๆจะดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือ ดาว พระศุกร์ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเป็นจุลจักร ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีปัตตนิมรณะ ช่วงนี้ควรห่างกับคู่สักระยะหนึ่ง เพราะดวงชะตาคนพิจิกเป็นดวงกินผัวกินเมียในช่วงนี้นะ จรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้คลุกคลีกันสักเท่าไหร่ นะครับแยกกันนอนจำไว้ ไปนอนคนละห้องหรือนอนห้องเดียวแยกเตียงเป็นการแก้ดวง จะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ความเสียหายวินาศไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณ อารมณ์ลึกลับซับซ้อน นะครับเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานจะดีที่สุด หาเงินหาทอง นะครับ แล้วก็ ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงช่วงล่างลงไปนะครับ ต่อมามาพูดถึงดาวอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารจะย้ายราศีวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดเวลา สองทุ่มยี่สิบหกนาทีนะ เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ภพราภะไอ้แม่อังคารย้ายเข้าสู่ภพราภะ อุปสรรคปัญหานำงานนำลาภมาให้ ตนุราภะตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ พยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ให้คุณต่อเจ้าชะตา สิ่งที่ต้องระวังก็คืออังคารเล็งเสา เสาถึงภูมิมังละวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหาย ทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย ดวงชะตาคุณต้องระวังนะครับ ปั๊บเนี่ยจะขับรถเร็ว การผ่าตัดเกี่ยวข้องกับกระดูก แล้วก็ล็อกประตูหน้าต่างให้ดีตรวจเช็คสายไฟภายในบ้าน นะ <coughs> ในดวงชะตานะครับ โอเคนะขยันแล้วดีนะเออในดวงคุณในช่วงนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดเวลาตีสามสี่สิบเก้า เพ็ญอยู่ที่ธนู เงิน ได้เงินสมหวังร้อยล้านพันล้าน จันทร์ดับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด ตีสองยี่สิบ ก็นอนนอนนอนไม่ต้องอะไร <laughs> เออสมมติว่าพักเอาไว้ดีในดวงชะตา นะครับ ก็นอนหลับอย่างมีความสุขนะ อืม แล้วก็ดวงคุณเนี่ย คนกรคนพิจิก ราหูอยู่พันธุเขาเรียกว่าราหูค้นที่ค้นทาง เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินหรือทำให้มันดีขึ้น แล้วดวงชะตาคุณเดี๋ยวเสาร์กลับมาเนี่ย ถ้าดวงคุณเสาราหูไม่มีดาวดวงใดดวงหนึ่งเสีย ร่ำรวยมหาศาล นะครับ ของชาวราศี พิจิกนะ โอเค เดี๋ยวจะมาพูดถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาคุณในเดือนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณการงาน คุณจำไว้ ในเดือนนี้คุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดครับ ถูกคือถูกผิดคือผิดครับ ทำให้เต็มที่คุณมีเรื่องตัดสินใจนะ อะไรสักอย่างเนี่ย การเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาสักอะไร นะครับ ส่วนความรักไม่ค่อยดี ปัญหางองแงง <laughs> เออเพราะฉะนั้นคนราศี พิจิกลุยเรื่องงานจะสำเร็จนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาสิบสองราอ่า <laughs> ไม่ใช่ของชาวราศีพิจิก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ